สวัสดีครับ วันนี้ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมานำเสนอนะครับ ชุดเพิ่ม ซี ซี นะครับ Fullsystem ของ Mio Fino Nouvo Nouvo MX นะครับ ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับ ก็คือเสื้อสูบนะครับทำการตีปอกความความหนานะครับ หกสิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับ คว้านลูกสูบเรดเดอร์ ปาดหัวนะครับ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ กระโปรงลูกสูบนะครับทำการเว้าหลบกระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ดูกันก่อนนะครับ ครับผมต่อมาครับ ฝาสูบนะครับทำการนะครับ ปรับแต่งนะครับ เกลียวหัวเทียนครับผม เป็นเกลียวหัวเทียนยาวเรียบร้อยนะครับทำวาล์วนะครับ ยี่สิบแปด ไอเสีย ยี่สิบสี่ มิลนะครับสำหรับใส่ชักเดิมได้เลยนะครับก่อนครับผมต่อมาครับผม สลักลูกสูบครับผม กิบล็อกสลักครับผม แหวนลูกสูบนะครับ เล็บม้าล็อกวาล์วนะครับ หรือที่เรียกกันว่าเรียกอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมเรียกเล็บม้าแล้วกันครับ ปะเก็นตีนเสื้อแท้นะครับ ฝาปิดวาล์วครับผม แถมไปในชุดนะครับ สองอันนะครับ กระเดื่องวาล์วนะครับ แถมไปอีกหนึ่งคู่ครับผม แคมแต่งนะครับ ตรงรุ่นครับผม ห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า มิลนะครับ ไม่ชักครับผม ซีลวาล์วครับ แท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกน แกนกระเดื่องนะครับ แท้นะครับ สปริงวาล์วครับ สปริงวาล์วแท้ครับผม แถมมาอีกหนึ่งคู่ แล้วก็จะมีสปริงตัวในนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ ของสปริง ทำให้รอบมาเร็วขึ้นนะครับ
โอ้ย
แผ่นรองสปริงวาล์วครับผม อ่า ปะเก็นฝาทองแดงนะครับ หนา ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ รีเทนเนอร์นะครับ แท้นะครับผม ชุดปะเก็นบนนะครับ แถมไปอีกหนึ่งชุดครับผม ครับผมรับชมกันไปในครบนะครบแล้วนะครับ ในชุดนี้นะครับ ราคาครับผมอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ DK อะไหล่แต่งครับผม ส่วนท่านใดนะครับ สนใจจะเป็นลูกอื่น ลูกโซนิก ลูก ซี บี อาร์ ลูกเชียร์ ลูกบอสนะครับ สามารถสอบถามได้ครับผม DK อะไหล่แต่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับผม